เจิมค่ะ ปลาวาฬผี Bake Kujira ก็จะเป็น ปลาวาฬผีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นตามประวัติย่อๆคือว่าเป็นปลาวาฬที่นำมาสู่ความพินาศโรคร้ายอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดู skill ก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะปลาวาฬผีเดี๋ยวเรามาดูว่าทำอะไรได้บ้างเนาะมาดูก่อนว่า จะเป็นในส่วนของ passive เนี่ยเราอ่านแล้วก็แอบงงๆนิดนึงเหมือนกับว่าจะต้องใช้ เกราะหรือของที่เราออกเนี่ยมาเพื่อในการเพิ่ม ค่าพลังต่างๆใน passive ของเราซึ่งเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะใครเข้าใจยังไงอธิบายมาทีงงๆอยู่มาเดี๋ยวดูท่าหนึ่งก่อนเนาะ ท่าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการกดแบบนี้แล้วก็จะบึ้มบึ้มน้ำแบบนี้ไป บึ้มน้ำซึ่งปกติอันนี้ถ้าตีปกติวงน้ำจะเท่านี้แต่ถ้ากดท่าหนึ่งมันก็จะกว้างขึ้น เป็นการทำ damage รอบๆตัว ก็ ตัวนี้ก็จะท่าหนึ่งก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยลด ความเร็ว ลงนิดนึง ไม่ได้เห็นผลเลยเท่าไหร่ โอเคต่อมาท่าสองเป็นการพ่นน้ำไปข้างหน้าปุ้ง เก็บ stack ด้วยนะเป็นการเก็บ stack ด้วย stack ก็เอามา buff พลังของเราแล้ว buff ความอึดของเราแต่พอปล่อยท่าสองไปปุ๊บ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด curse ก็คือจะลด damage ของศัตรูให้ศัตรูโจมตีเบาลง ต่อมาท่าสามจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า ปุ้ง แบบนี้ พุ่งใหม่พุ่งใหม่ ชุ่ง แบบนี้เอาไว้ช่วยเพื่อนได้อะไรได้แล้วก็อาจจะเอาแบบเอาไว้หนีได้แต่ว่าท่านี้มันจะไม่สามารถพุ่งผ่านกำแพงได้มันก็แบบว่าติด ชนกำแพงที่จะติดเนาะอะไรอย่างนี้ ต่อมา ulti ก็จะเป็นวงน้ำใหญ่ๆ จะเป็นวงน้ำรอบๆซึ่ง คนที่อยู่ในวงน้ำนะถ้าสมมติว่ามีศัตรูอยู่ในวงน้ำ นะจ๊ะศัตรูจะติด slow 10% แล้วก็จะเพิ่ม damage ของเพื่อนเราที่อยู่ในวง 15% นะแล้วก็เพิ่ม damage attack ของเราด้วยของตัวเราเอง 60% คือการโจมตีปกติให้แรงขึ้น ก็คือ buff เพื่อน buff ตัวเองแต่ว่าลดศัตรูนะจ๊ะโอเค อย่างนี้ถ้าใครอยู่ในวงก็จะประมาณนี้ นะจ๊ะโอเคจะไปดูในตัวเกมมันจ้า เฮ้ยเฮ้ยมาทำไรเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีปลาวาฬโอ้ย โอ้ย โอ้ยตายเลย ปลาวาฬตายเลย หอยรอด
An ally has been slain.
โอ้ตายตัวมันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย มาดูไร้ประโยชน์จังเลย
Oh, good to know that our teammates got game.
บึมบึมบึม บึมบึม <laughs> ออยออย ออยอย่าติดเด้ ปล่อยน้ำไม่ถึง ออยออยออยมันเอากูแล้วเขาออย ออยช่วยด้วยค่ะอย่าตีปลาวานค่ะออยอย่าตีปลาวานค่ะออย ฉันเป็นแทงจริงปะเนี่ย สงสัยมากเลย ไม่นี่รำคาญจังเลยฮะ อีนาจาเนี่ยรำคาญบุ๋ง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  บุ๋ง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 กูตายแล้วโอ้ยมันสับกูอีกแล้วโอ้ย โอ้ยมันสับกันโอ้ ยตายอีกแล้ว
One enemy has been slain.
มันสับปะวาน คุณพี่คะ ฉันมีประโยชน์อะไรกับทีม รับตีนเลยนะเจ้าเพื่อนกู ไม่โดนนี่กู บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
Oh, good to know that our teammates got game.
บุ๋ง บุ๋ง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  บุ๋ง อีหอย บุ๋ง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  อ๋อบุ๋ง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  บุ๋งอ๋อเจ็บเจ็บอ๋อเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บอ๋อเจ็บเจ็บ โอ้ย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  บางเหลือเกิ
Oh no.
น
Next time, let's try and be there to help.
อ่ะตายโหงอีกแล้วเพื่อน อีน่าจะตายแล้วว่าอีนาจา มาจับกูทำไม บุ๋ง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 อ๋อ ลำใหญ่อ๋อ อ๋อ
One enemy has been slain.
เนี่ยบงบงจะใส่เกาะดิบงบงทำไมฉันเบาแท้ฉันมี damage จริงหรือเปล่า นี่แน่ ไว้ไปดีกว่า อ้าวอย่าระวังแทงค่ะ ฉันเป็นแค่ปลาวาฬน้อยน่ารัก
Unlike me, I
น่ารักมากค่ะ
am all too familiar with.
น่ารักไม่ ไหว เอาไปค่ะ โอ้ยตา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 ย
Oh, good to know that our teammates got game.
ตายอีนี่จะตายโหงแล้วว่าเลือดมันน้อยแล้วว่ะ ส่งกุยอีรำคาญบงบงฉันตีเข้าแค่ทำไม damage ฉันมันเบามันขนาดนั้นนะ โอ้โหตายเลยออกเพื่อนไม่ตามโอเค ตายแล้วค่ะ
No sense being upset, right? Show 'em what you can do next time.
Their weak flesh will meet my indomitable spirit.
อ่ะ คนเดียวตายไป3แล้วอ่ะ ฉันเกลียดแกบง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  ว่าท่าเนี่ยพุ่งไม่ค่อยจะโดนเลย นี่เนี่ยปล่อยน้ำใจก็อู้ทำไมฉันบางจังแท้
No problem.
อาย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  อาย อายอย่าทำคอย คอยเป็นแค่ปลาวาฬตัวน้อยอย่าทำคอย
They simmer in fear.
งอ
They have shown their cowardice already.
รู้สึกว่าตัวเองเหมือนมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลย มันไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะบงบงเนี่ยแล้ว damage 38เนี่ย อะไรก่อน เบาไปนะมึง อ๋อกูตายแน่กูตายแน่อ๋อกูตายแน่เออ ตายอีกแล้ว
That looks like it hurt.
ตาย4แล้วค่ะ
Double kill.
เพื่อนไม่ค่อยตามเลยเนาะ หรือฉันเข้าลึกไปวะ ฉันจะ โดนพิมพ์ด่ายัง
Okay, I'm not even sure if I could have done something there.
ฉันจะโดนพิมพ์ด่ายัง ซีซีมันไม่มีอ่ะ อึดก็ไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นซีซีมันแค่ท่าโง่ๆหอยยอด ไปแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไม่ตามกูตาย โอ้ยโอ้ย
Hey, you're a kind.
โอ้ย โอ้ยไปแล้วโอ้ย บุ๋งบุ๋งโอ้ย โอ้ยบ่ไหวเด้อ
Their weak flesh will meet my indomitable spirit.
คนตกตึก บุ๋ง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  คูโค
Beware my
บุ๋งบุ๋งบุ๋งวาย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 อ้อ ถอยเลยค่ะ ถอยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะกลับไปเล่นน้ำที่บ้านดีกว่า ปุ๋ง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 
Let them simmer in fear.
ขอของตามแนะนำอะไรวะ
They just messing with us at this point?
กดถอยไม่ถอยไม่งั้นตายเลยเพื่อน
Cowardice already.
ปุ๋งปุ๋ง โอ้ย
Hey, you're a guy.
โอ้ย ปุ๋งปุ๋งปุ๋ง โอ้ย มันประวานโอ้ย ยุ่งกูโอ้ยกลับบ้านแล้วไหนวาร์ปกลับสิอุ้ยทำไมมันวงอะไรอย่างเงี้ย ตัวไม่เก๋เลยไปค่ะ
Their weak flesh will meet my indomitable spirit.
ไปตรงนั้นตีนอีกแล้วชิบหาย
Oh no.
นั่น
Next time, let's try and be there to help.
บงบงวายวายโดนลาดค่ะวายวายวายโดนลาดเก็บไม่ได้นี่เนี่ยเก็บเลย เก๋มาเก๋มา <laughs> ผมก็แต้มตามอย่างเยอะ เออ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดนผิดด่านครับ อ่อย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  She give you no effect โอเค โอเค กูกลับแล้วอะ
Potion coming right up.
ทำไมฉันออกของตามที่มันแนะนำอ่ะ
Let them simmer in fear. They have shown their cowardice already.
ก็มาแนะนำให้ฉันออกอย่างเงี้ย บงบง โอ้ยโอ้ยไฟร้อนแรงไฟร้อนแรงโอ้ยโอ้ยร้อนแรงร้อนแรง กันบ้างค่ะบงบงบง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One enemy has been slain.
นี่เนี่ย
Nice, that was clean.
เลิศ อ๋อโดนไฟร้อนแรงโดนไฟร้อนแรงบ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 ง
Oh, good to know that our teammates got game.
ติดดิติดดิ ดอกยิวให้ดอก
Oh, not bad, bro. Hey, you the kind.
ถอยแล้ว บุ๋งบุ๋ง <laughs> เขียนท่ากระโดดอะ กระโดดแบบแบะอะแบะอะแบะอะแบะ น่ารัก
Revenge that Timmers.
ออกของไม่เป็นค่ะออกตามแนะนำค่ะดีกันไหมคะ ไปหาอะไรกันดีกันไหมคะโอ้ยโอ้ยสับประวานค่ะโอ้ยสับประวานโอ้ย โดนสับค่ะโอ้ยเขาสับหนูค่ะ หั่นเป็นหมูเลยอีเวน
One enemy has been slain.
บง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  เหี้ยนี่ บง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 
Oh, good to know that our teammates got game.
บ ง โอ้ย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  โอ้ยไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hey, you the kind.
อุ้ย อุ้ยแต้มนำแล้วค่ะแต้มนำแล้วค่ะ อย่านะคะไม่อยากโดนด่าเลยนะคะเมื่อกี้โดนด่าไปแล้วแมตช์หนึ่ง <laughs> มันหาว่าฉันมันบอกว่าฉันไม่ควรออกเกราะอ่ะออกเกราะมาแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะอ๋อเหรอแต่ของแนะนำมาให้ออกนี่ก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเอดก อ๋อเอดกโดนอะไรเข้าไปวะ มันเจ็บจังเลยบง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 
One enemy has been slain.
กลับแล้ว เจ็บเหลือเกิน
My
ออกของ lepommz นี่แหละ
wrath is swift and my vengeance thorough.
Oh, good to know that our teammates got gay. An ally has been slain.
เอ้าใครโดนยิงตาย นั่น อ่ะอีดอก
I'm not even sure if I could have done something there.
อุตส่าห์มาช่วย ตายเลย อีบ้ามึงรีบตายทำไมคะ ไม่อุดเลยนะคะอุตส่าห์มาช่วยก่อนติอะไรนะคะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
Did you do that all by yourself?
บงบง
One enemy has been slain.
อ้อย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  อ้อยอ้อย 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 อ้อยอ้อยอย่าตีปะวานอ้อยอ้อยอ้อย
Their weak flesh will meet my indomitable spirit.
อ่ะบงอ้อยให้บงก็ดี บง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 ว้ายว้ายไม่บงแล้วไม่บงแล้วไม่บงแล้วอู้เกือบ ขิดเกือบขิดเกือบจิต
Oh, good to know that our teammates got game.
เกือบจิตเกือบจิตอุ้ย มัน จะไม่เลิศนะคะถ้าขิดแล้วมันจะไม่เลิศนะคะ
Nice, that was clean. Hey, you're the kind.
อ่ะอีตรงนั้นไตหงนะมึง ไตหงไหมคะอ๋อ
Oh no. Next time, let's try and be there to triple kill.
อีคูคู่เก็บหมดเลยว่ะ
Hey, you're the kind.
ยาก
An ally has been slain.
อ้าว มึงช่วยมึงยังไงนะคะ ช่วยมึงแล้วนะคะมึงตายเองนะคะ
They just messing with us at this point? One enemy has been slain.
อีนี่ก็กดยอมจังเลย มึงก็อยากใครเป็นคนเดียวสิคะ มึงไม่ต้องยอมนะคะ
Oh, good to know that our teammates got game.
บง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 ตามสิคะ อีดอกเสือไม่ตาย เฮ้ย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 
Retreat!
โอ้ยโอ้ย อ้า ย
Next time, let's try and be there to help.
ไปแล้วไม่อยู่แล้วครับ
Their weak flesh will meet my indomitable spirit.
โอ้สกอร์เท่ากันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเข้าไปทำไมเราคนเดียว โอ้ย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 อย่าสับประวานก็อย่าสับประวาน
Okay, I'm not even sure if I could have done
อ้าวใครโดนยิงตายอะ
An ally has been slain.
อ้าว
Oh, not bad, bruh. Minions have reached your port.
อีเมอร์ลินตายไปตั้งเยอะโอ้โหเมอร์ลินตายอะไร ขนาดนั้นนะ
One enemy has been slain.
เออ
Attack.
เจนุส มึงเข้าไปทำอะไร โอ้โหว้าย ว้ายกูตายแล้ว
Hey, you're kind.
เออ อ้าว เออ เมอร์ลิน ตายเยอะมาก อีเมอร์ลินตายเยอะมาก แพ้แล้วอีเมอร์ลินคนเดียวทำเสียแต้มไปเยอะมากอ่ะไม่เป็นไรค่ะตัวมันก็จะประมาณนี้ตัวมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมเท่าไหร่เลยอะมันไม่เก๋เลยอะ ตัวมันแบบอ๋อ เล่นตัวอื่นเถอะจริงๆ ดู damage ฉันดิ โอ้โห damage ถึง20,000เลยเหรอ ตายเลย เออ แต่มันไม่ค่อยเก๋เลยอะดูสิมีอีแรงมาจิกด้วย <sighs> โอเคค่ะอ่ะไปแล้วแค่นี้ค่ะสำหรับตัวใหม่ เพลียเหลือเกิน